สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบ ส่งงาน หนึ่งจุดเก้า ครับ สองพันยี่สิบ คันนี้มีแก้วาล์วมาแล้วก็จูน remap มานะครับน้าก็มาใส่เทอร์โบสองลูกเลย ลูกแรกจะเป็น สี่สิบสอง มิลแปรผันนะครับลูกสองเป็น เอฟ ห้าสิบห้า วี นะฮะ พร้อมด้วยใส่วัด boost สองตัว มาเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน อ่ะเจ้าของรถขับเองเลยนะครับเนี่ย เอฟ ซี คนนี้ทำรถกับผมมาสองคันสามคันละไป
โอ้ดึง
สับเกียร์ทันไหม
โอ้แห้ง
เป็นไงครับ
ใช้ได้ใช้ได้แรง
ใช้ได้ ถูกใจเลยใช่ไหม
ดีเลยดีเลย
ดีเลยชอบแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ดึงเลย
อันนี้รอแล้วไหม
ไม่รอเลย
ไม่รอเลย ดึงหงายเลย
มันดึงครับดึงออกเอาเยอะ
ดึงออกเอาเยอะ ลุงนี้ใส่ตั้งงานแล้วนะ
ดีดีดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ อ่ะมาดู
อืม
เป็นไงครับ
แรงแรง
แรงไหม
สบาย
ถูกใจเลยทีนี้
ครับ โอเคเลย
ดีกว่าลูกเดียวไหมครับลูกเดียวเป็นไงครับที่ใช้ลูกเดียวมา
ลูกเดียวไม่ดึงขนาดนี้
ไม่ดึงขนาดนี้
อืม อันนี้ดึงตามตีนเลย
ดึงตามตีนมารอเลยใช่ไหม
ครับ
รอคันเร่งเลย
ไม่ค่อยแรง
อ่ะส่งงานประมาณนี้นะครับ ผลตอบรับออกมาลูกค้าพอใจแฮปปี้เลยนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้นะด้วยนะครับ
อืมแรงแรง
แรงแรง สนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ ครับซ้งเทอร์โบนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับ